ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้ก็มาดูแลรถตัวเองนิดนึงนะเพราะว่ามันอายุมันเริ่มเยอะแล้วเข้าปีที่สามกำลังจะเข้าปีที่สี่นะครับกำลังจะย่างเข้าปีที่สี่ นั่นก็คือส่วนหนึ่งคือผมใกล้จะผ่อนหมดแล้ว <laughs> นะครับกับไมล์แค่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าโลนะครับ อันเนี้ยผมมาเช็คดู Battery มันเริ่มอ่อนนะครับแบตติดศูนย์มาเนี่ยแบตติดรถมาเนี่ยได้สาม สามปีผมถือว่า คุ้มมากนะครับคุ้มมากแล้วเพราะปกติเนี่ย แบตที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนกันเนี่ยสองปีเองนะครับ เดี้ยงแล้วนะครับ ก็ให้ความสำคัญนะครับกับ Battery นะครับอย่ามองข้ามนะครับเพราะว่าถ้า Battery มันอ่อนนะครับเราเช็คค่า ซี ซี เอ แล้วถ้ามันน้อยมากนะครับ แล้วเพื่อนๆไปกดสตาร์ทนะครับ ปัญหาที่จะตามมาก็คือมัดไฟที่อยู่ในนี้นะครับมันจะไหม้นะครับมันจะเป็นสีคาราเมลนะครับ มันจะไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปประหยัดนะครับคุณใช้รถเนี่ยระดับจะบอกพรีเมียมก็เดี๋ยวก็หาว่าอวยแบรนด์ <laughs> แต่ Ducati คือรถที่พรีเมียมจริงๆนะครับมันคือรถอิตาลีนะครับ Italian feel นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับ รถญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า อิตาเลียนแล้วต้องดูแลดีแล้วรถญี่ปุ่นไม่ต้องดูแลก็ไม่ใช่นะครับ ผมเห็นรถ Ducati หลายๆคันนะครับปล่อยปละละเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลอย่างดีนะทำให้มันโทรมมากนะครับน้ำมันเครื่องก็ใช้เกรดธรรมดานะครับ อันนี้เราเปลี่ยนแบตใหม่เข้าไปเซตนาฬิกาเซตวันที่เรียบร้อยนะครับ Battery เนี่ยใส่เข้าไปถึงก็ สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสี่ เมื่อสักครู่นี้นะอันนี้ผม on ทิ้งไว้นะมันโวลต์มันก็จะ drop ลงนิดหน่อย นะครับต้องบอกว่าลูกเล็กลงนะครับลูกเล็กลงเพราะเดิมมันเบอร์เอ่อ วาย ที สิบสอง บี นะครับ บี เอส อันนี้มันเหลือแค่ วาย ที เจ็ด บี นะครับขนาดเล็กลงกว่าตัวแปดสองหนึ่ง เนี่ยไม่ได้สตาร์ทนาน ไม่ได้สตาร์ทนานเลยนะครับ ก็ถ้าเปิดแล้วสตาร์ทไม่ติดนะเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีอากาศมัน มันในถังมันมีมันดันอยู่นะทำให้น้ำมันมันไม่ลงนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะ อันนี้ก็ยังปิดไม่ได้เพราะว่ากุญแจเราล็อกไว้นะ ล็อกไว้เดี๋ยวเราให้มัน run สักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราใช้กุญแจปลดล็อกแล้วค่อยปิดฝาถังนะครับ ทีแรกก็เหวอเหมือนกันนะแบบโอ้โห แบตก็เสื่อมแล้วยังสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ ก็คนที่เคยใช้ Ducati มาก็น่าจะรู้ปัญหานะตั้งแต่แปดสองหนึ่งแล้วจริงๆไม่ใช่แปดสองหนึ่งจริงๆเป็นตั้งแต่เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกเลยนะครับอากาศมันดันอยู่นะครับ นี่เราก็ชาร์จไฟเข้าไปนะครับ ใช้ตัวใหญ่จำเข้าไปเลยนะครับ ให้มัน supply เปิดโหมด supply นะ ผมมีตัว ตัวใหญ่ นี่ใช้ในงานมอเตอร์โชว์เลยนะ หรือว่าศูนย์บริการรถยนต์นะ ตัวนี้มันจะจ่ายไฟให้เข้าแบบเต็มๆเลยนะครับ มีโหมดให้เลือกนะครับ เอาละเราไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> ไม่ต้องโฆษณาเยอะ นะครับ ก็ ต้องขี่บ้างนะครับ ผมก็มีเอาไปขี่บ้างนะ แต่ว่าไม่ค่อยบ่อย เพราะหลังๆงานเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆที่ใช้ Ducati อยู่ก็เอารถมาตรวจเช็คเอามา warm กันบ้างนะครับ นี่เราก็มีชาร์จอยู่เป็นระยะระยะนะ แต่ว่าพอแบตมันอายุมันเยอะแล้วมันสามปีแล้วมันก็ ซี ซี เอ มันไม่ไหวนะครับ จริงๆมันอ่อนมาสักพักใหญ่แล้วล่ะนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ออกทริปด้วยคันนี้นะครับห้าโวลต์นะครับ เมื่อตอนติดเครื่องก็จะต้องอยู่ประมาณสิบสามโวลต์กว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้มันชาร์จไฟไปนะครับ เวลาจอด warm อยู่กับที่ สำหรับตัว เก้าห้าศูนย์ นะ ก็ให้ปิดให้ปิดหลอดนะครับ ให้มันเป็นให้มันเป็น แอล อี ดี นะครับ ไม่งั้นโคมจะละลายนะครับ หรือไม่ก็คือเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ไปเลยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Ducati อยู่นะครับ ก็อย่าลืม เอารถมา warm แล้วก็หมั่นตรวจเช็คนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นี่เติม เก้าสิบห้า ไว้ในถังเลยก็ดีนะ เพราะว่า ผมว่าแก๊สโซฮอล์มันน่าจะทิ้งคราบ คราบเหนียวนะครับ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายทีหลังวุ่นเดี๋ยวมันจะเสียมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราเอาเครื่องชาร์จเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะดับเครื่องแล้วก็ให้มันชาร์จไฟผ่านเครื่องชาร์จนะ slow charge ไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ